ขอแล้วืมใจดียังเลยอะแม่นะฮะแม่นะแม่นะคะมาอือหือ้นไกระ่ทำอือเอยเออเมยหนอไมยหนอจื้หนอจะพ้นนะไมยหนอจื้หนอพ้นนะ dư nó hả dư nó hả dư nó hả dư nó cho phát nó dư nó nè dư nó nè ừ ừ cho phát nó ừm mọi người ừm ừm hư